สวัสดีครับแฟนเพจ KJ Shopping Online ครับวันนี้เรานำเสนอ หัวดูดสว่านนะครับ เป็นหัวดูดสว่านนะครับ เป็นเหล็กที่มีความเหนียวที่กลึงนะครับไม่ให้เหล็กหล่อนะครับสามารถ ใช้คู่กับล้อผ้าทุกอย่างนะครับอย่างเช่นล้อผ้าด้ายดิบนะครับล้อผ้ายีนนะครับ ตั้งแต่รูขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะครับใช้งานได้ดีนะครับปัดเงาฮะ นี่ครับลองดูครับตอนนี้ผมกำลังใช้กับล้อผ้าด้ายดิบนะครับ ซึ่งสามารถใช้กับไขปลาวาฬของ KJ ได้นะครับนอกจาก ล้อผ้าด้ายดิบแล้วยังสามารถใช้คู่กับล้อผ้ายีนนะครับ ล้อผ้ายีนซึ่งรู ของล้อผ้ายีนนั้นมีตั้งแต่ขนาดเล็กแต่ว่ารู ที่ใช้ ทดสอบให้ดูเป็นรูขนาดใหญ่นะครับจึงดูเหมือนกับว่ามัน ใหญ่เกินไปนะครับ ครับเรามาลองดู รายละเอียดของ หัวดูดสว่านนะครับหัวดูดสว่าน ตัวนี้นะครับใช้กับสว่านนะครับสว่านไฟฟ้ารอบจัดนะครับเวลาใช้นี่จะมีตัวหัวดูดไม่ใช่เหล็กหล่อนะครับ เหล็กเหนียวซึ่งมีความทนทานกว่าเหล็กหล่อที่ ร้าน อื่นจำหน่ายอยู่นะครับ วิธีการใช้งานก็ใช้นะครับใช้ ตัวเสียบนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับน็อตจะมี2รูนะครับ ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นแล้วก็ เสียบเข้าไปที่สว่านครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถไลน์ 089 นะครับ 899 3927 มาได้เลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวขันให้ แน่นนะครับมันจะมีรู2รูอยู่นะครับ เราต้อง ใช้เหล็กเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปก่อนนะครับแล้วขันน็อตให้แน่นนะครับ ช่วงนี้ทางร้านมีโปรอยู่นะครับ ลูกค้าสั่งหัวดูดสว่านเรามีแถมนะครับ หลายอย่างครับขอบคุณครับ